มาชมวิธีอัดกรอบพระผงของฝันวัดปากน้ำนะครับ องค์นี้นะครับกับกรอบพระทองไมครอนใบนี้นะครับ เรามาชมวิธีการกันเลยครับว่าจะมีวิธีการอัดอย่างไร เริ่มแรกนะครับให้ใช้คัตเตอร์แง่ตรง ใกล้ๆกับ หูกรอบตรงนี้นะครับ เมื่อแยกกรอบออกมาเป็นสองฝั่งแบบนี้แล้วให้เราสังเกตว่าฝั่งที่มีซุ้มเนี่ยจะเป็นฝั่งด้านหน้า ฝั่งที่เป็นเรียบๆเนี่ยเป็นฝั่งด้านหลัง เราจะใช้ฝั่งด้านหลังเนี่ยเป็นตัวอัดพระเข้าไป ก็คือจะมีขอบ2ชั้นนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เรานำพระผงของฝันมาวัดดูก่อนนะครับว่าจะต้องใช้ยางรองเบอร์ไหน กะประมาณคร่าวๆนะครับระหว่างองค์พระกับขอบกรอบเนี่ยว่าจะเหลือพื้นที่เท่าไหร่อันนี้ต้องใช้ยางรองเบอร์บาง เราจะใช้ยางรองเบอร์บางตัวนี้นะครับประมาณ1มิล วิธีการพันยางนะครับให้พันจากด้านบน แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้หัวแม่มือทางด้านซ้ายกดไว้ แล้วก็พันบนมาแบบนี้นะครับแล้วก็อัดเข้าไป แล้วก็วนเข้ามาแล้วก็กดไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็กดไว้แล้วก็วนมาแบบนี้นะครับ ดันเข้าไปให้ถึงขอบเลยนะครับ เมื่อพันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วเนี่ย เรารวบไว้เลยครับทั้งยางทั้งกรอบเห็นไหมครับ รวบไว้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนที่เหลือทิ้งไป แบบนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ลงไป ถ้าเราพันถูกต้องนี่จะแน่นนะครับจะไม่หลุดออกมาเห็นไหมครับ เสร็จแล้วให้เรานำพระ ผงของฝันมาใส่แบบหงายหน้าแบบนี้นะครับใส่แบบนี้ใส่ลงไป โดยใส่ส่วนด้านบนลงไปก่อนนะครับเห็นไหมครับใส่ส่วนด้านบนลงไปก่อนแบบนี้ แล้วเราก็ดันข้างล่างนี้นิดหนึ่งดันเข้าไปให้ถึง ให้ส่วนข้างบนนี้ถึงนะครับ เสร็จแล้วพอเห็นว่าข้างบนได้ที่แล้วเราก็ดันข้างล่างวิธีการดันก็คือใช้หัวแม่มือดันใช้หัวมือคู่แบบนี้นะครับดันลงไปแบบนี้ดันตรงๆไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ดันข้างบนก็ ใช้หัวแม่มือคู่ดัน อย่าใช้นิ้วเดียวนะครับเพราะว่าถ้านิ้วเดียวเนี่ยพระอาจจะแตกหักได้พระเนื้อผง เสร็จแล้วเราก็พลิกดูมาด้านหลังว่าถึงขอบถึงมุมหรือยัง ถ้าเราจะดันก็ใช้นิ้วคู่นะครับดันเข้ามา เมื่อเราเห็นว่า ได้ที่หมดแล้วนะครับ เราก็ตัดยางที่ขอบออกยางเนี่ย พยายามตัดให้เสมอกับขอบกรอบมากที่สุดนะครับเพราะว่า ถ้ายางโผล่พ้นออกขึ้นมาเนี่ยเวลาเรานำฝาด้านหน้ามาครอบเนี่ย จะไป ค้ำฝาอีกฟากหนึ่งทำให้เผยอนะครับเนี่ยเราพยายามตัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ตัดให้ใกล้ใกล้ขอบกรอบมากที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ ออกมาก็จะประมาณนี้ถ้าตรงไหนยังเหลือเราก็เก็บ เนี่ยประมาณนี้ได้แล้วนะครับ พอเราเห็นว่าตัดยางออกได้ที่หมดแล้วนะครับเราก็นำฝาอีกฟากหนึ่งมาครอบ ซึ่งฝั่งนี้อาจจะมีเขี้ยวอยู่นะครับฝั่งนี้ก็จะมีรูอยู่เราก็ครอบให้เข้ากัน อย่างเงี้ยครับครอบให้เข้ากัน เสร็จแล้วพอเราเข้ากันแล้วเรากดลงไป เห็นไหมครับถ้าอัดถูกต้องเนี่ยเราแทบไม่ต้องใช้ครีมในการบีบเลยนะครับพอกดลงไปแล้วก็เรียบสนิท ทั้งสองด้านเลยนะครับ ออกมาก็จะประมาณนี้ครับ